สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่กำลังเป็นที่สนใจกันมากเลยนะคะ กรณีคำทำนายเกี่ยวกับชายแดนไทยกัมพูชา เรามีข้อมูลจากหลายมุมมองเลยค่ะ ทั้งนักกฎหมาย นักวิชาการ มาลองดูกันว่าเรื่องนี้มีแง่มุมไหนที่เราควรทำความเข้าใจกันบ้าง
ครับ เป็นประเด็นที่ต้องบอกว่าซับซ้อนนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องคำทำนาย แต่มันไปโยงกับเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลด้วย แล้วก็ความรับผิดชอบต่อสังคม
ใช่ค่ะ
แถมยังไปเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงของประเทศอีกต่างหาก
ค่ะ เริ่มที่ตัวคำทำนายก่อนเลยนะคะ เห็นว่าหมอปลายนี่เขาทำนายว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ครับผม
แถวแถวชายแดนไทยกัมพูชา ภายในวันสองวันนี้ แล้วก็เตือนคนแถวนั้นว่าอย่าเพิ่งกลับบ้านอะไรแบบนี้
อืม ซึ่งผลที่ตามมาทันทีเลยก็คือความตื่นตระหนก
ค่ะ
ครับ คนที่อยู่แถวชายแดนก็ตกใจกัน มีข่าวว่าบางคนถึงกับอพยพย้ายออกไปชั่วคราวเลยก็มี มันก็เลยมีการเอาไปเทียบกับคำทำนายเก่าๆ ที่เคยสร้างความกังวลอย่างตอนสึนามิที่ญี่ปุ่นอะไรแบบนั้นนะครับ
แน่นอนพอมีเรื่องแบบนี้ก็ต้องมีปฏิกิริยาตามมานะคะ โดยเฉพาะฝั่งนักกฎหมายอย่างทนายรณรงค์ ทนายเกิดผล
ครับ
หรืออดีตนายตำรวจอย่างพลตำรวจโทเรวัตก็ออกมาให้ความเห็น
ใช่ครับ ส่วนใหญ่มองไปในทางเดียวกันคือว่าการสื่อสารแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเข้าข่ายสร้างความหวาดกลัวให้ประชาชน
อือหือ
แล้วก็เกิดคำถามเรื่องความรับผิดชอบตามมาว่า ใครควรจะรับผิดชอบยังไง
แล้วในมุมกฎหมายจริงๆล่ะคะ มันมีข้อกฎหมายอะไรรองรับไหม
มีการพูดถึงอยู่หลายมาตราครับที่อาจจะเข้านะครับ อย่างแรกก็ปอาญามาตรา 384
ค่ะ
คือเรื่องแกล้งบอกความเท็จให้ประชาชนตื่นตกใจ อันนี้ค่อนข้างตรง
อ๋อ
แล้วก็ยังมีพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 อีก คือการนำเข้าข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งถ้ามันกระทบความมั่นคงสาธารณะ อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ได้เหมือนกัน
มีตัวอย่างไหมคะ เคยมีคดีแบบนี้ไหม
มีการอ้างถึงคดีเก่าครับตอนปี 54 ศาลจังหวัดตากเคยตัดสินลงโทษคนที่ทำนายเรื่องเขื่อนจะแตก
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับ จนมีทนายบางท่านก็ประกาศเลยว่าจะไปแจ้งความดำเนินคดีเรื่องนี้แหละ
นอกจากเรื่องกฎหมายแล้ว เห็นว่ามีมุมมองจากนักวิชาการด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีดรตรินโพรักษา นักอาชญาวิทยาเชิงจิตวิทยา ท่านก็ให้ความเห็นไว้น่าสนใจหลายอย่าง
ยังไงบ้างคะ
ท่านมองว่าเรื่องดวงเนี่ยจริงๆ ก็เป็นความบันเทิงได้นะ แต่พอเป็นคำทำนายที่มันเฉพาะเจาะจงมากๆ ก็เริ่มตั้งคำถามถึงความเป็นไปได้ทางสถิติ แล้วก็วิจารณ์ไปถึงคนที่อ้างว่ามีความสามารถพิเศษ ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาเสนอว่าอาจจะมองได้ 2 แบบ
สองแบบ
ครับ คือ 1. อาจจะเป็นลักษณะของผู้ป่วยทางจิตเวชบางอย่าง หรือ 2. คือเป็นมิจฉาชีพที่มีเจตนาอื่นแอบแฝง อันนี้ต้องย้ำว่าเป็นการอ้างอิงตามแหล่งข้อมูลนะครับ ไม่ใช่การไปตัดสินเขา
เข้าใจค่ะ แล้วประเด็นเรื่องการทำนายสงครามล่ะคะ
อันนี้น่าสนใจครับ ดรตรินชี้ว่ามันต่างจากภัยธรรมชาตินะ
ต่างยังไงคะ เช่นอะไรคะ
ก็อย่าง confirmation bias ที่คนเรามักจะเลือกเชื่อเลือกฟังในสิ่งที่ตรงกับความคิดเดิมของตัวเองอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับ หรือปรากฏการณ์ echo chamber ในโซเชียลมีเดียที่เราจะเห็นแต่สิ่งที่ตอกย้ำความเชื่อเดิมๆ จนบางทีก็ไม่ได้ฉุกคิดหรือตั้งคำถามอย่างมีวิจารณญาณ มันก็เลยเกิดการถกเถียงว่าตกลงมันเป็นศรัทธาหรือเป็นงมงายกันแน่
อืม
แล้วแหล่งข้อมูลก็ยังพูดถึงเกณฑ์เบื้องต้นทางจิตวิทยา เช่น อาการหลงผิดว่าตัวเองมีความสามารถพิเศษ หรือมีอาการหูแหว่วว่ามันอาจจะเป็นคำอธิบายหนึ่งที่เป็นไปได้ ถ้าเกิดว่าผู้ทำนายไม่ได้มีเจตนาจะหาประโยชน์อะไรนะครับ
แต่ก็เห็นมีเสียงอีกฝั่งเหมือนกันนะคะ ที่พยายามจะอธิบายหรืออาจจะปกป้องหมอดูคนนี้
ครับ มีครับ
เช่นบอกว่าเขาอาจจะแค่หวังดี อยากเตือนภัย หรือบางคนก็บอกว่าเขาเคยทำนายเรื่องอื่นแม่นมาก่อน
อืม
หรือบางทีอาจจะโดนนักข่าวถามเยอะๆ ก็เลยตอบไปแบบนั้น หรือบางคนก็ไปอ้างถึงวุฒิการศึกษาเขาที่ว่าจบปริญญาเอกด้านพระพุทธศาสนา อาจจะทำให้ดูน่าเชื่อถือขึ้น
ครับผม ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งแล้วก็ยังมีมุมจากฝั่งการเมืองด้วย อย่างคุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์
อ๋อ ค่ะ เห็นเหมือนกัน
ครับเขาก็ออกมาโพสต์เหมือนอยากจะให้ชะลอการแจ้งความไปก่อน โดยให้เหตุผลว่าจริง ๆ แล้วสถานการณ์ชายแดนช่วงนั้นมันก็มีความตึงเครียดอยู่บ้างนะคำเตือนแบบนี้ก็อาจจะมีประโยชน์อยู่บ้างก็ได้อะไรทำนองนั้น
ฟังดูแล้วมีหลายมุมมากๆเลยนะคะ เรื่องนี้ สรุปแล้วมันก็เหมือนเป็นความขัดแย้งกันอยู่เนาะระหว่างเรื่องความเชื่อส่วนตัวสิทธิที่จะพูด กับความรับผิดชอบต่อสังคม
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันไปเกี่ยวกับประเด็นที่อ่อนไหวมาก ๆ อย่างเรื่องความมั่นคงของชาติ
ใช่เลยค่ะ
ครับ เรื่องนี้ก็เลยทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดกันต่อนะครับว่า ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันเยอะแยะไปหมดแบบนี้เนี่ย เราจะหาจุดสมดุลยังไงดีระหว่างการที่เราก็เปิดใจรับฟังคำเตือนต่างๆ นะ ไม่ว่าจะมาจากใคร
ค่ะ
กับการที่เราต้องใช้สติ ใช้เหตุผล ใช้วิจารณญาณในการกลั่นกรองเพื่อไม่ให้เราตื่นตระหนกไปจนเกินเหตุ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะ
ครับ แล้วจริง ๆ เส้นแบ่งที่มันเหมาะสมที่สุดระหว่างคำเตือนด้วยความหวังดี กับการสร้างความหวาดกลัวเนี่ย มันควรจะอยู่ตรงไหนในสังคมของเรากันแน่ อันนี้ก็น่าคิดต่อครับ